นัดโคกระบือทั้งอันบ้านนางัวนี่ ควายบ่หลายเลยมีควาย 4-5 ตัวพี่น้องควายดอน โอ้ลูกมัน ลูกแม่ เพียงนี่บ่เพียงหมื่นนี่บ่ โอ้เท่าไรราคามัน เท่าไรราคา
นี่บ่
เออ
14,500
โอ้14,000ลูกบักแก้วฟ้าบ่ ลูกแก้วฟ้าหน้าห้ำ <laughs> พอพันพี่น้อง เพิ่นว่า14,500ห้างดำบ่ได้เนาะ <laughs> เพิ่นว่าห้างดำมันลุก อันแม่นี่เด้บ้านนี่ แม่นี่ฮอดเท่าใดนี่
57,000
เพิ่นว่า57,000ลูกแม่57,000พี่น้อง แม่ลูก ราคา57,000ลูกแรกบ่หอยง ลูกตัวแรกบ่ ลูกสองเนาะในท้องมีอีกไปนี่
แต่ที่บ่มีหรอกเพราะรู้ในหาเดือน
เพิ่นว่าลูก5 เดือนน่าจะสมเพิ่นว่า57,000ราคาต่อรองได้อันนั้น14เนาะแก้วฟ้าหน้าห้ำนั่น14ของหอยยงเบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์หยังล่ะ หอยยง0 0
088
088
44
44
73644
73644พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรมาพี่น้อง
มันลุก500เด้อเฮ้ย
ขายเบียดร่อน
เศร้า
เศร้าหนึ่ง
คันบ่กลับมันเป็น4,700
เพิ่นว่าเศร้าหนึ่งว่าซั่น
เว้า
ห้องไว้
แล้วว่ายายจ้อย
ราคานี่ต่อได้
เขาหรือบ่เอา
ห้องไว้เศร้าห้องไว้เศร้า
บ่ยากดอกค่อยเกมมาส่ง
เป็นควายเนื้อควายเถิก ราคายังตัวใดอยู่ตัว
ต่อบ่ได้ก็ซื้อรถ
โอ้เพิ่นว่าต่อได้ซื้อรถซั่น ควายเถิกพี่น้องควายเนื้อ เพิ่นว่าเศร้า เศร้าเดียวเพิ่นว่าหันต่อบ่ได้ละซื้อรถเพิ่นว่า เบอร์เขาเบอร์ใดล่ะ
096
096
66
66
919
919
57
57พี่น้องควายเถิกเด้อพี่น้องเด้อ ห้องไว้เศร้าหนึ่งเพิ่นว่า ต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า ควายเวียดนามซื้อเอาล่ะพี่น้องโอนสี ฮอด30,000ละไปนี่ ควายแม่ควายเนื้อพี่น้อง สัญลักษณ์เพิ่น โอนไว้สีไว้พี่น้อง ควายเนื้ออ้วนๆจังสีเวียดนามมาเพิ่นสีสีไว้แล้วนี่ เวียดเพิ่นสิมักอ้วนๆจังสีเป็นควาย เนี่ยพี่น้องเวียดนามเพิ่นเขามาซื้อทุกตลาดทุกตลาดนัดมาตลอดพี่น้อง ผู้ใดมีงัวมีควายแล้วเขามาขายให้เวียดนามเด้อพี่น้องเด้อเอาละบ่
ครับผม
จักบาทละเวียดเอานี่
เวียดเอาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวแต่เพิ่งเคยมี13,500
ควายอ้วนๆนี่เวียดเอาเบิดเลยพี่น้องนี่อ้วนๆนี่อันนี้บักนี่เทิกนี่เนาะ
ครับลูกก็นี่แหละ
โอ้แม่กับลูกแต่ว่า
เอาลูกเขาเอาแต่แม่
เขาเอาแม่ไปแล้วเหลือแต่ลูกลูกราคาเหลือหลายไปเลยล่ะ
เดี๋ยวอยู่13,500
13,500พี่น้องลูกเพิ่นผู้ใดสนใจอยากได้ก็
โทรมาด้วยครับเรื่องนี้นะ
โทรมาห้องห้อยโลดเนาะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
440
440
0821
0821พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาแต่ว่าแม่นี่เพิ่นเอาแล้วเวียดนามเอาแล้วพ่นสีไว้แล้วพี่น้องนี่มื้อนี้ควายบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องตลาด
ครับมื้อนี้กล้วยบ่ไหลดี
ตลาดหน้างัวดอนแม่ลูก
7,700บ่
ว่าแล้วเอา8,000นี่ซ้ำของไฟไป
18นี่บ่
ขายบ่ได้
สองตัวนี่
ยังบ่เป็นอัน
โอ้เขาจะได้เท่าไหร่ล่ะ
เศร้ากว่าครับ
โอ้เศร้าไปปลายเศร้านิดๆนี่เนาะโอ้เทิร์นเศร้าไปจักร้อยสองร้อยก็ได้เนาะนี่พี่น้องแม่ลูกแม่บ่โอ้ลูกตัวผู้บ่แม่นลูกแม่เพิ่นว่าราคาเศร้าเทิร์นเศร้าไปมันขายได้พี่น้องแต่ว่าเป็นควายดอน ลูกตัวผู้เป็นควายลูกแรกบ่ลูกแรกบ่น่ะเป็นตัวลูกแรกเนาะเศร้าเนาะเศร้าโอ้ราคาเศร้าสามห้องเศร้าสามมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะ
062
062
157
157
5850
5850ห้อยยัง
ให้วัดครับ
ห้อยวัดทางใดบ้าน
หนองเรือครับที่แก่น
โอ้เราลองหนองเรือขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเศร้าสามมาสั่นเพิ่นว่าราคานี่ห้องซื้อๆดอกต่อได้พี่น้องบ้านหนองเรือหนองเรือขอนแก่นเป็นควายดอนแม่ลูกเพิ่นว่าหันขายกับสิอยู่หลักเศร้านิดๆนี่ล่ะพี่น้องหรือเพียงเศร้านี่ก็สิขายให้อยู่ราคานี่ก็เอาเพิ่นห้องเศร้าสามห้อยไผ่ได้มาจากตัวแล้วเมื่อนี่โอ้นี่เนาะหลายตัวอยู่พี่น้องอันนี้แม่นางแม่นางพี่น้องแม่สาวม่านละไปนี่เหรอฮะ
ตรวจท้องก็จะโตแล้วครับ
โอ้เพิ่นว่าตรวจท้องเบิดเลยเด้พี่น้องเพิ่นว่าตรวจท้องเบิดแล้วว่าซั่น
แม่นี่8 เดือน
แม่นี่ได้8 เดือนท้องแรกเด้เนาะ
ท้องแรกครับ
แม่นี่ได้7 เดือนเนาะ
ครับแม่นี่
พี่น้องราคา
แม่นี่16,000
แม่นี่16,000
ครับแม่นี่15,500
อันนี้15,000สูงเท่าไหร่แม่นี่
สูง128ทั้งสองตัว
28เนาะนี่พี่น้องเพิ่นว่าสูงทำกันละ
15,500
15,500เฉพาะตัวนี้ม่าน7 เดือนตัวละ16,000ม่าน8 เดือนราคา
ตัวนั้น7 เดือนตัว
ราคาต่อรองได้พี่น้อง
ตัวนี้ก็ตรวจที่กัน
นี่เนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นแม่ลูกแม่ม่านคือกัน แม่ม่านเพิ่นว่า ได้ลูกมาหนึ่งแล้ว
ครับสูง133
เพิ่นความสูง133ม่านท้องไว้ได้จักเดือน6 เดือน7 เดือนเนาะ
ประกันท้องครับ
เพิ่นประกันท้องให้พี่น้องสำหรับแม่นี่ราคาแม่นี่เท่าไหร่
19ครับ
19,000เนาะ
ขายแล้วโจ้โจ้ขายแล้วโจ้
เพิ่นว่า19,000ราคาต่อได้เด้อพี่น้องเด้ออันอีกแม่หนึงเนาะแม่ลูกเนาะ แม่ลูก
แม่ลูกอีก20,000
ลูกแม่บ่ลูกตัวผู้ เพิ่นว่า20,000แม่สูงเท่าไหร่
แม่สูง133
เพิ่นว่า133ความเนาะความสูง ราคาอยู่ที่20,000ต่อรองได้เนาะ20,000เนาะ
20,000พอดีครับ
20,000พอดีต่อรองอันดอนนี่ดิ
ตอนนี้13,500ครับ
13,000แม่หรือผู้ล่ะ
ผู้ครับ
ตัวผู้
13,500
เนี่ย13,500พี่น้องควายดอนควายผู้
โอ้ปานเต้าครับ
โอ้ปันเจ้าเพิ่นว่าราคาต่อรองได้ของห้อยไผ่ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892เด้อพี่น้องเด้อห้อยไผ่ทางวานอน
จังหวัดสกลนคร
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้องโทรมาสอบถามมึงเอา
ก็ทะเลอีกหลายเท่า
โอ้ถ้าแรกขายบ่ดีเนาะ
ขายดีเถอะ
หมอป่าว่านางว่าได้ขายดีได้กำไรหลายไหมเลยมื้อนี้
ได้ตัวละ500บ่ได้หลายก็
ได้จักตัวแล้ว
ขาย3ตัวแล้ว
3ตัวกับ1,500ล่ะ
นี่ก็ซื้อพ่อเป็นหัวขาว
ยังหลายอยู่ดิ
เขาซื้อดีอยู่
เขาซื้อดีอยู่
ถือก็ซื้อนะขาย
ถือก็ซื้อ
มันได้ขายนะ
โอ้ถือก็ขาย เพิ่นว่าขายดีอยู่ว่าซั่น
ดีก็
ได้กำไร1,500แล้ว ก็ดีตัวหาสุเสาแล้ว1,500มาหากำไรเนาะ
เจริญไปเรื่อยอยู่
4,300กับ200
เออ เขาเจ้า
2กับไฟที่แตกไปเลย
ก็เจ้าบนหัวหมูกัน
เงินเดือนผู้ใหญ่บ้าน12,000พุ่น
เออ
เรื่องเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอยากอายคนจะไปบอกเรื่อง
แห้งแล้วไล่จะคง
น้ำลายสิฟงใต้เพิ่น
ต้องบอกคนเรื่องแล้วมันเข้าใจ
อย่าไปกินเหล้าดิ
เออ
มึงอย่าเลยมึงอย่าไปยุ่งใกล้เด้อไล่โค้งใจแล้วโว้ย
โอ้ก็อยู่ได้ทานเนาะได้ที่เต็มที่แล้ว
อ้างว่าเจ้าของเฮ็ดป่อ3ป่อ4เลยเด้อ
เออ
เราเข้าใจก่อนอยู่